มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดปวก บ่าวลาวก็ได้อยู่มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดียามแลงพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ถือกะต่ามา ถือถุงยางมา ว่าสิไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง บ่าวดาวได้เห็ดปวกมาก็ได้บ่หลาย ได้หว่าง 10 กว่าดอกอะไรเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็หลังจากที่บ่าวดาวมาแล้วก็เปลี่ยนกันไป <laughs> เปลี่ยนกันเอาลูกพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่เนาะ ก่อนอื่นก็เฮาสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะก่อน พอดีอันมาแล้วก็มาเจอเห็ดเผาะ ใช่เนาะ เด้นี่พี่น้อง นี่ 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 เห็ดเผาะกำลังออก บ่อนนี่นะ แคมเถียงเฮานี่ เห็นบ่นี่ อันนี้เถียงนาเฮาพี่น้อง อันนี้เฮือน แล้วก็ต่อมานี่ก็แม่น เห็ดเผาะกำลังออกเด้อ นี่ นี่ก็แม่นพี่น้อง แม่นบ่ บ่แม่นจ้ะ พี้ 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 ของแท้พี่น้องเอ้ย นี่กำลังแตกดินนะนี่ เฮานี่มาที่เห็ดเผาะ แม่น ได้อยู่เห็ดเผาะก็พอได้แกงหั่นแหละนี่ นี่แม่นแล้วนี่ กำลังออกนี่ เห็ดเผาะกำลังออก กำลังแตกดิน มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ได้เข้ามาฮับชมกันก็แม่นได้นี่พี่น้อง นี่ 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 กำลังแตก หาเห็ดเผาะอยู่คู่มื้อพี่น้องก็จะฟ้าวเบื่อเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่กำลังแตกดินนี่เห็นบ่ นี่แม่นแล้วนี่ ป๊าด ดอกบักใหญ่นะ เอาง่ายๆเลยแบบนี้ นี่ นี่เห็นบ่ ตุกๆอยู่ ยังบ่เบิดเท่านั้นพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้บาดนี้ นี่ พี้เด้ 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 นี่กำลัง กำลังนี่ ทุกๆปีเฮาก็มาเก็บเอาอยู่บ่อนนี้แหละ ปีกายนี่บ่ทันน้องแมม น้องแมมมาเก็บก่อนปีกายนี่ ปีนี้ก็เลยมา นี่ สองดอก นี่เด้พี่น้อง แม่นเบิดได้นี่ กำลังแตกดินขึ้นมานี่เห็นบ่ จักดอกเนาะ มาไงให้พี่น้องเบิ่งก่อน หนึ่ง สอง ยังมันอ่อนอยู่เห็นบ่ ถ้ามันอ่อนมันสีขาว ถ้ามันแก่มันสีดำ ดอกดำๆ ป๊าด จุ่มเดียว นาที่เขาเจ้าสิดำไปหว่าง 3-4 มื้อคืนหลังพี่น้องเอ้ย นี่ เขียวงามเลย มาเบิ่งโนนนี่คันสิแม่น เบิ่งเป็นตาคือๆแท้เนาะ แม่นบ่ แต่ว่าแม่นชัวร์แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางนี้ นี่แม่น แม่น แม่น เผาะ หาใหม่ๆสดๆเด้อนี่เด้อ บ่แม่นคลิปเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้ไปหากับน้องลีดเมื่อวานนี่ มันก็พ่นดิน โนนนี่ตินี่ แต่สิดอกใหญ่แท้ แตกก็แตกใหญ่เกิน เบิ่ง แต่ว่ามันบ่แม่น เอ้า แม่นเสย โอ้ย ดอกมัน <laughs> พี่น้อง <laughs> ป๊าด ดอกใหญ่นี่เนี่ย <laughs> เอ้า สามดอก นี่จุ่มกันสามดอก เบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว อยู่กันสามดอก ดอกใหญ่ ทางนี้ก็แตกเด้อ แม่นแล้วนี่ พี้ พี้ เออ ออกลามๆมา เอ้า เก็บทำไม เห็ดปวกสิได้ไปหาบ่เนาะมื้อนี้ มัวแต่เก็บเห็ดเผาะนั่นแหละ เบิ่งตัวดินแตกเด้อ มาผู้เดียวเด้อ นี่ เออ แตกก็แตกดอกน้อยเนาะ เด้ ดอกบ่ใหญ่บ่เนี่ย พอดีมันกำลังออกอะนะ แต่ฝนถิ่มช่วงมัน เด้ พี้ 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 อุ้ย เบิ่งเพิ่นแตกกันดูเนาะ แตกดินขึ้นมา เบิ่งดอกคือสิใหญ่อยู่ โอ้ ดอกใหญ่อยู่ บ่ผิดหวัง ดูนี่ นู่นนี่ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อ เด้ สองดอก มันก็แม่น นะ บ่แม่นจ้อย เด้นี่ พี้ พี้นะ ถ้าแม่นฝนตกมันก็สิดอกใหญ่อยู่นี่ ฝนพัดถิ่มช่วงมันหนึ่งสองสามมื้อ ก็ดินแห้งนะ สามสี่ดอก ป๊าดโถ พี้ พี้ เบิ่งพี่น้อง พี้ ป๊าด แม่นหมด อ้าว พี้ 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 ข่อยเหยียบมันพี้ แม่นหมด มาพ้อแล้วบัดนี้เด้อ สิพอแกงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พี้ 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 นี่ ป๊าดโถ ม่วนอีหลี พี้ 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 กำลังแตกดินขึ้นมา พี้ พี่น้อง นี่ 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 แม่นเลย ถ้าเบิ่งเด้อ สิเอาให้เบิ่ง ดอกใหญ่เลยแบบนี้นะ พี้ ป๊า ป๊า เป็นคู่อยู่ กำลังออก ผู้ ป๊า พี้ แม่นเบิด เห็ดเผาะเด้อหลีดเด้อ อวดน้องหลีดก่อนจักบาท บ่ได้เคยขาตั้งกล้องมา ป๊าด เก็บไปเรียวเลย บ่วงก็บ่ได้ถือ น้องแนวตั้งใจมาหาเห็ดปวก บ่ได้มาหาเห็ดเผาะ เก็บเห็ดเผาะข้างเถียงนี่มันออกก็ได้ ดู ดูพี่น้อง สิได้กินแกงเห็ดเผาะแล้ว โอ้ ออกหลายอยู่เด้อ คิดว่ามันบ่ออก เขาก็ได้ ไปหาจะกวางไก่กับน้องหลีดเมื่อวานนี่ก็ไปบ่ไกลๆนึง มันบ่ได้ เห็นบ่หลาย บ่ทอมื้อนี้เด้อนะ กำลังแตกดินขึ้นมา ดู ดูพี่น้องดู บอกเลยว่าคลิปนี้ม่วน เก็บเห็ดอย่างเดียว เวลาเก็บเห็ดก็คิดฮอดน้องเนยอยู่ เพิ่นไปเล่นพี่น้อง บ่เห็นเพิ่น ป๊าดโถ โอ้ เดียวเลยคลิปนี้ คราวเดียวพี่น้อง ได้หลายเติบเลย เก็บอีกก่อน ออกตาม ปีหน้าก็สิมาเก็บเอาอีกแล้วขนาดนี้ ปีกายนี่เฮาเก็บแต่อยู่บ่อนเทิงอันนี้ บ่ฮู้ว่าแถวลุ่มก็ออก นี่กำลังแตกดินขึ้นมานั่น ออกเดิ่นเขาเจ้านี่ข้าง ยังอ่อนๆอยู่ได้นี่ ເກັບບ່ອນດຽວໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ເລີ່ມຂຽວງາມແລ້ວ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ດຳແລ້ວກ່ອນ ຈາກມື້ໜຶ່ງສອງມື້ກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຫາຕໍ່ ເຮົາກໍບ່ອນເຄີຍເກັບພຸ້ນລະ ແຈຫ້ວຍ ບ່ອນໄດ້ແຕ່ຫົວປີ. ນີ້ກໍເປັນນາເຮົາ ຕາມແຈຫ້ວຍລົງໄປ ເທື່ອວ່າໝານເນາະ ມາຕື່ມກັນພໍໄດ້ແກງ. ດຽວບໍ່ໄດ້ ເຂົາເຈົ້າ ເຫຼືອແຕ່ນາເຮົານີ້ແຫຼະ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ ເຫຼືອນາຄົນອື່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດຳດອກ. ໂອ້ຍ ຢ່າໄດ້ມາດີເດ້. ກະລຸງ. ວ້າ ເບ້ຍຜັກຂະແຍງ ມີແຕ່ເບ້ຍໃຫຍ່ໆ. ຄວາຍລ້ຽງຫຍ້າຍາມແລງ. ຍອມນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາເຫັດນີ້ ຈົນວ່າຊິຄ່ຳມາຊະຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າໄປແຖວປ່າແຄມຫ້ວຍກະບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກເຫັນບ່ອນເຂົາເຈົ້າເຂ່ຍຫາຢູ່ ແຕ່ເບິ່ງກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ດອກ ໄດ້ແຕ່ເຫັດເຜາະ ໃສ່ຖົງຢາງມາ ຍັງດອກອ່ອນໆຢູ່. ກິນເຫັດເຜາະປອບໃຈຕົວເອງໄປກ່ອນ ມັນບໍ່ໄດ້ເດ້. ມື້ອື່ນຊິມາສອນລູກຮວກ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ສອນ ເພາະວ່າເປັນມື້ວັນສິນ ເລີຍບໍ່ໄດ້ສອນ. ນ້ຳກະບົກແຫ້ງໄວໆເນາະ ຝົນບໍ່ຕົກກະແຫ້ງໄວຂະໜາດ. ສອນເທົ່ານີ້ແຫຼະ ຫຼືວ່າເຈົ້າມາສອນແລ້ວບໍ່ນີ້? ພໍເນາະ. ໄຮ່ນາໄຮ່ໃຫຍ່ ກັບຂຶ້ນເມືອກ່ອນ ບັດນີ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເດີ.